ไม่ยอมอ่อนข้อ เก้า เกริกพล เรียกค่าเสียหาย สาม ล้าน หลังจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้เดินทางมาที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ พร้อมกับสามียิวฉัตรมงคล และทีมทนายความ ที่ศาลนัดไกล่เกลี่ยคดีที่ เก้า เกริกพล ยื่นฟ้องในคดีละเมิดลิขสิทธิ์เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว พร้อมทั้งเปิดใจกับสื่อว่า ขอความเห็นใจจากเก้า เกริกพล ท้องอยู่ไม่อยากเครียด อยากจบปัญหา ยอมจ่าย หนึ่ง ล้าน ถ้า สาม ล้านคงไม่ไหว สำหรับเรื่องการลบ เอ็ม วี ลบไม่ได้ เนื่องจากในเพลงมีสปอนเซอร์ สาม ตัว ล่าสุด น้องเก้าได้เปิดใจกับสื่อดัง ถามว่ายอมไกล่เกลี่ยที่ หนึ่ง ล้านบาท เรามีความเห็นยังไงสำหรับตรงนี้ เก้าได้ตอบว่า ผมว่าไปไกล่เกลี่ยกันที่ศาลดีกว่านะครับ ถามต่ออีกว่าเราโอเคไหมกับเงินจำนวนนี้ เก้าได้ตอบว่าคือต้องปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนนะครับ เมื่อถามว่าเห็นว่าตอนแรกเราเรียกขอไป สาม ล้าน เก้าได้บอกว่าไม่ใช่นะครับ ผมไม่เคยฟ้อง สาม ล้านครับ อันนี้ผมพูดย้ำตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตอนที่พี่เจมออกข่าวใหม่ๆกับผม คือตอนนั้นทางนักข่าวถามว่าถ้าเกิดได้จากเพลงนี้เราจะได้ประมาณเท่าไหร่ พี่เจมก็เลยตอบไปว่าประมาณ สาม ล้าน คือคำนวณจากรายได้ที่ผมได้จาก YouTube ของผมนะครับ คือถ้าเกิดเราได้ เจ็ดสิบสามสิบ ซึ่งเราจะได้ประมาณ สาม ล้าน แต่ว่าเราไม่ได้ฟ้อง สาม ล้านนะครับ เราไม่ได้ฟ้องแพ่งตั้งแต่แรกแล้วครับผม แต่สิ่งที่เราจะได้รับจากเพลงนี้ จากการตกลงกันแล้วจะได้ประมาณ สาม ล้านครับ คืออาจจะได้มากกว่าหรือว่าน้อยกว่า เราก็ไม่รู้ ส่วนตรงนี้ว่าเราจะได้เท่าไหร่ แล้วจำนวนเงินที่เขาเสนอเมื่อถามว่าแล้วจำนวนเงินที่เขาเสนอมา ตัวเรารู้สึกพอใจไหม หรือคิดว่าเราได้รับความยุติธรรมไหมสำหรับ หนึ่ง ล้าน ถ้าจ่ายแล้วจบ เก้าได้ตอบว่า ผมว่าต้องปรึกษาพี่ๆก่อนครับ ปรึกษาพี่ๆทนายความหลายๆคนครับ ถามต่ออีกว่าที่เราบอกว่าไม่ได้ฟ้องแพ่ง แล้วเราจะฟ้องอะไร เก้าได้เผยว่าคือน่าจะฟ้องลบคลิปครับ ในส่วนเรื่องของการลบคลิป ทางนั้นก็บอกว่ามันลบไม่ได้จริงๆ เพราะในคลิปมันมีสินค้าอยู่ ลบได้ครับ ไม่ใช่ว่าลบไม่ได้ ผมทำ YouTube อยู่ ผมรู้ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ลบ คือเขาให้เหตุผลว่ามันมีโฆษณาอยู่ในคลิป โฆษณาอันนั้นไม่ได้เกี่ยวกับผมนะครับ เขาได้แต่ผมไม่ได้ แต่ว่าใน เอ็ม วี ผมก็ได้รีวิวเหมือนกันครับ ในเพลงเขาได้สปอนเซอร์ไป ผมไม่ได้อะไรเลยนะครับ ขาดทุน หลายคนมองว่าผมลงทุนอะไรบ้าง บอกทางนู้นเขาลงทุนเองอะไรแบบนี้ จริงๆเขาไม่ได้ลงทุนอะไรเลย เขามีสปอนเซอร์ แต่ผมขาดทุนนะครับถามต่ออีกว่าจะมีการเผชิญหน้ากันอีกเมื่อไหร่ รอบหน้าผมว่าน่าจะเจอกันแล้วนะครับพี่ เราเตรียมตัวที่จะไปเจอกันแล้ว ผมพร้อมตั้งนานแล้ว ผมไปศาลตั้งกี่รอบแล้ว เขาถึงไม่มา ผมติดงานด้วยครับ ถ่าย เอ็ม วี ส่วนของผมสืบพยานเสร็จหมดแล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้ว คือรอบนี้ที่ผมไม่ได้ไปก็คือไม่เป็นอะไร ผมขอไปสู้ในศาล ให้ศาลตัดสินดีกว่า เพราะว่าผมเห็นแล้วหลายคนยังไม่เข้าใจสิ่งที่ผมโดน หลายคนบอกว่าผมมีสิทธิ์อะไรที่จะไปทำแบบนี้ เดี๋ยวให้ศาลตัดสินก็ได้ครับ ผมรับได้หมดเลยว่าจะตัดสินยังไง แต่ว่าผมต้องรอปรึกษาพี่ทนายความก่อนครับก็แล้วแต่ว่าศาลจะให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายยังไง ก็ลองดูนะครับ เมื่อถามว่าเรามีในใจไหมว่าอยากให้มันจบลงในรูปแบบไหน เก้าได้เผยว่าที่ฟ้องตั้งแต่แรกก็คือลบคลิปเลยครับ แล้วก็ปล่อยให้ศาลให้ความยุติธรรมดีกว่านะครับ ไกล่เกลี่ยหรืออะไรยังไงก็ตัดสินในศาลเลย แต่สำหรับไกล่เกลี่ย ผมเปิดไกล่เกลี่ยให้พี่ตลอดเวลาเลย ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเหมือนกัน ซึ่งก็เคยมีการไกล่เกลี่ยออนไลน์ตอนนั้นเจอหน้ากันผ่านไลน์ตอนนั้นไกล่เกลี่ยหนึ่งแสนให้จบคดีจบทุกอย่าง เมื่อถามว่าล่าสุดก็บอกว่าหนึ่งล้าน เก้าได้ตอบว่าใช่ครับ แล้วก็พูดถึงสามล้านด้วย ผมก็ไม่รู้ว่าพี่เขาคิดอะไรอยู่ หรือว่าเขาอาจจะเข้าใจผิดตอนนั้นที่พี่เจมส์พูดไป ซึ่งทางด้านเจนนี่เองก็บอกว่าทางน้องลิลลี่ก็ไม่ได้ถึงสามล้าน ตรงนี้เรามองว่ายังไง เก้าบอกว่าอันนั้นมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะครับ มันเกี่ยวกับที่เราตกลงกันได้เขาก็เป็นพี่น้องกัน ผมก็ไม่รู้นะ